โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม SUNMAR ครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest Serve 733 กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือการเสก UR ตัวแรกของทีมผมในเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับใครที่พร้อมจะเข้าไปดูในคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณคลิป 7 วันมากนะครับผมวิวก็ดีเลยนะครับแล้วก็ไลค์ก็เยอะมากๆนะผมก็ตกใจมากเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอไลค์เยอะๆเหมือนกันนะครับผมโอเคครับเข้าไปดูภายในคลิปกันเลยครับผม let's go โอเคผมก็ต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ 733 เนี่ยเปิดมาได้เมื่อวันที่ 12 นะครับผมเดือนมกราเนาะซึ่งตอนนี้นะครับวันที่ 26 นะครับผมของเดือนมกราเนาะเซิร์ฟนี้เปิดมาได้ 15 วันแล้วนะครับซึ่ง Hero Support เนี่ยผมรับประกันเลยว่ายังไงก็ไม่มีใครทำถึงเวลนี้แน่นอนนอกจากเติมแบบยัดนะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมอาจจะเป็นคนแรกของเซิร์ฟครับที่ได้ ซึ่งบางคนก็จะบอกว่าพี่โกเคสึเนี่ยมันไม่โหดเลยนะครับใน meta แบบว่าที่มันมีกาโร่อยู่เพราะว่ากาโร่เนี่ยมันสามารถทะลุแบบว่าที่มันเป็นอมตะของโกเคสึมันสามารถทะลุได้นะครับกาโร่คือต่อยทีนึงคือตายเลยนะครับแต่ว่าที่ผมซื้อเนี่ยมันมีหลายปัจจัยคือ1เลยก็คือไอ้ตรงกำไรตรงนี้ครับผมเนี่ยกิจกรรมเนี้ยมันเพิ่งเริ่มใช่ไหมทุกคนแล้วมันยังสามารถทำ quest ได้เรื่อยๆซึ่งแต่ละเวลเนี่ยเราจะได้กำไรเนี่ย8นะครับผมถ้าผมทำ10เวลก็80อะไรเงี้ยซึ่งกำไรนี้นะครับผมมันมีประโยชน์ก็คือสามารถทำอาวุธ3ดาวได้ทำแบบว่าปลุกตื่นขั้น2ได้เลยนะครับผมประมาณนั้นก็เลยแบบว่าผมก็เลยรู้สึกว่าที่เติมไปมันก็ไม่ได้เสียเปล่านะเพราะว่าเวลต่อไปเราก็ได้ของด้วยซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือโกเคสึนะครับผมจะเอามาแบกทีมปีศาจนะเพราะว่าทีมปีศาจผมแบบว่าไม่มีเลยอาจจะบอกว่าอ่ะก็มันมีโซนิกอยู่อ่ะก็ใช่ครับแต่ว่าตรงคอนเทนต์อย่างอื่นที่มันต้องเป็นทีมปีศาจอะไอตัวเนี้ยมันไม่ถือว่าเป็นปีศาจนะทุกคนมันถือว่าเป็นแบบยังไงอะมันพิเศษกว่ามันไม่ใช่แบบปีศาจเลยนะครับผมก็เลยต้องมีแบบว่าตัวปีศาจสักตัวหนึ่งก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโกเคสึน่าจะดีสุดแล้วนะครับผมใช่ประมาณนั้นโอเคครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเราไปปลุกตื่นมันกันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันเลยครับผมไปครับ let's go ไปมาแล้วครับพลังเพิ่มมา 15,000 ครับไม่รู้จากอะไรนะครับผม แบะมาหนึ่ง step โอ้โหเป็นการทุ่มหินแล้วก็บึ้มออกไปนะครับผมใช่เดี๋ยวเราจะมาบอก skill ของโกเคสึกันครับผมว่ามีอะไรบ้างโอเคครับไปดูกันเลยฮะ
4 to 6 days later.
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งด้วยนะครับภายในคลิปเนาะทุกคนจะงงว่าตอนนี้มันกี่วันผ่านมาแล้วก็อันนี้หลังจากวันที่ผมเสกโกเคสึไปนะครับก็ผ่านมาแล้ว4วันนะผมได้ทำการปั้นโกเคสึจนสุดแล้วนะครับผมส่วนเรื่อง skill เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันภายในคลิปนี้กันเลยนะครับซึ่งพลังตอนนี้ผมอยู่ที่ 1,438,585 ครับผมซึ่งอันดับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อันดับ3เนาะค่าพลังนะครับแล้วก็ผ่านด่านอยู่ที่อันดับ5นะครับตัวละครสุดเก่งของโกเคสึของผมนะครับก็อยู่ที่6นั่นเองนะครับผมกิลก็แน่นอนครับอันดับ1นะครับผมประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวภายในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดต ID ของผมกันนะครับว่ามันไปถึงไหนแล้วเนาะโอเคนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปทำอะไรแล้วก็มาผสานอุปกรณ์สีส้มกันหน่อยนะครับว่าดวงผมวันนี้จะเป็นยังไงนะครับเฮงหรือเปล่าปึ๊บยังไงอุ้ยโจมตีความเร็วอุ้ยไม่แย่ครับเอาไปใส่ให้โซนิกกันได้นะอันนี้อุ้ยผมน่ามาทำคลิปแล้วก็เสกให้ดูว่าคือผมแบบหลังไมค์แบบอย่างเกลือนะทุกคนแม่งโคตรเกลือทุกคนโอเคเรามาดูแผนการ ในการแบบว่าพัฒนา ID ของผมกันนะครับว่าผมจะทำอะไรต่อไปเนาะตอนนี้นะครับทีมผมก็ประมาณนี้นะทุกคนมีโกเคสึมีอะไรประมาณนี้ทุกคนสามารถอยู่วิดีโอแล้วดูได้เลยนะครับซึ่งสิ่งที่ผมคิดไว้ในหัวนะครับอย่างแรกเลยก็คือการเปลี่ยนคอครับผมซึ่งคอที่ผมจะเอามาใช้นะครับตอนนี้คือคอที่ดีที่สุดคือเกโรเกโร UR เนาะทุกคนแต่ว่าเราไม่สามารถหาได้นะครับตอนนี้ ซึ่งคอที่ผมคิดจะเอาก็คือเจ้าคอของอัศวินจักรกลนั่นเองนะครับซึ่งผมเนี่ยเตรียมตั๋วไว้ทั้งหมด 30 ใบนะครับผมซึ่งการันตีเนี่ยก็จะมีอีก 10 ใบนะครับซึ่งผมกักไว้เนาะแล้วก็ list ดั่งใจเนี่ยตรงนี้มันยังไม่เปิดนะครับอีก 1 วันถึงจะเปิดเนาะอีก 1 วัน 14 ชั่วโมงนะครับอีกประมาณ 2 วันนั่นเองนะครับผมถึงจะเปิดนะแล้วก็อย่างที่ 2 นั่นเองนะครับก็คือการมาถึงของ j n o t UR บวกนั่นเองนะครับผมซึ่ง j n o t UR บวกเนี่ยถามว่าผมจัดไหมก็แน่นอนครับเอาแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตั๋วดำกันหน่อยละกันว่าผมมีเท่าไหร่นะตอนนี้ตั๋วดำผมมีอยู่ที่ 122 เนาะก็เวลาUR เข้ามาหรือ UR บวกเข้ามาเนี่ยทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับว่าตั๋วดำเนี่ยมันจะเอามาขายเป็นเพชรเนี่ย36นะครับผมซึ่งบวกไปแล้วเนี่ยมันจะเท่ากับ 158 นะครับผมซึ่งมันยังไม่พอเนาะใช่มันยังไม่พอนะครับแล้วก็เราจะมาเติมตรงนี้กันต่อครับผมโบนัสด่านนะครับตรงนี้ก็จะได้อีกถ้ามันมาพอดีเนี่ยผมน่าจะได้ตรงนี้ด้วยนะครับอีก 15เนาะถ้ารวมตรงนี้นะแต่ว่ามันจะไม่ได้ตรงนี้นะเพราะว่าดาวผมไม่ถึงเนาะก็จะได้ตรงนี้ประมาณ 15 เนาะก็บวกจาก185 บวก 15 ก็เป็น 173 หรือเปล่า หรือผมสมองเบลอก็ไม่รู้นะครับซึ่งมันจะขาดอีก 7 ใบก็เดี๋ยวเราลองดูกันอีกที แต่ว่าเอาแน่นอนนะครับผมน่าจะ 180 พอดีเลยนะครับผมประมาณนั้นก็แน่นอนครับทีมผมก็จะมีเอาปูบอมออกเนาะจะเอาอัศวินจักรกลเข้ามาแล้วก็เจนอสนะครับจะเป็นเจนอส UR บวกนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือกาโร่ UR บวกนั่นเองซึ่งอันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งเลยเพราะว่าสายหมัดของผมเนี่ยมันเยอะเกินครับผมใช่ซึ่งคิดคำนวณง่ายๆนะครับอัศวินจักรกลนะครับผมก็จะต้องการสายอาวุธ 1 สายต่อสู้ 1 สายเทคนิค 1 แล้วก็สายพลัง1เนาะเหมือนปูบอมเลยเนาะมันจะกลายเป็นสายเทคนิค2นะครับเพราะว่ามีเจนอสกับอัศวินจักรกลเข้ามาเนาะแล้วก็สายหมัดเนี่ยก็จะกลายเป็น2นะครับเพราะว่าปูบอมเนี่ยออกไปนะครับแล้วก็จะเหลือ 2 ตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยครับผมสายอาวุธ 1 แล้วก็สายพลัง1เพราะมีทัตสึมากิกับโซนิก V2 นะครับอันนี้คือปัญหาเพราะว่าผมไม่รู้จะเอากาโร่เนี่ยมาแทนตัวอะไรดีนะครับเพราะว่าซูเปอร์ดาร์คชัยเนี่ยก็ดีนะครับโกเคสึก็ดีผมก็เลยยังคิดไม่ออกนะว่าจะเอากาโร่ UR บวกเนี่ยมาแทนใครแต่แน่นอนแหละคือยังไงโกเคสึก็ไม่เอาออกอยู่แล้วแต่การที่เราจะเอาซูเปอร์ดาร์คชัยออกเนี่ยมันก็หนักใจอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เลยคิดว่าให้มันเป็นปัญหาของอนาคตดีกว่านะครับตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกนะครับผมประมาณนั้นโอเคแล้วผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับแผนการการพัฒนา ID ของผมนะครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาตัวคลิปกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกนะครับก็พลังโกเคสึของผมนะครับอยู่ที่ 443,224 นะครับผมมันอาจจะดูน้อยนะครับสำหรับแบบคนที่อยู่เซิร์ฟเก่าเนาะแต่ว่าเป็นเซิร์ฟใหม่เนี่ยตอนนี้ก็แน่นอนครับอันดับ 6 ของตัวละครที่ปั้นเนาะเดี๋ยวเราพามาดูการ์ดกันบ้างนะครับก็อาจจะไม่ได้สุดขนาดนั้นนะครับผมการ์ดพิเศษก็ตอนนี้เวล60ครับผม2ดาวแล้วก็ตาเฉพาะเนี่ยเวล50แล้วก็2ดาวนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็อาวุธก็ประมาณนี้เลยครับผมเป็นโจมตีหมดเลยเนาะมีอัตรา critical ด้วยแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมใช่ส่วนอีก 2 ชิ้นเนี่ยผมยังหาของดีไม่ได้นะครับก็เลยยังใช้เป็นป้องกันไปก่อนเนาะแล้วก็การ buff นะครับมีแค่การ buff เดียวที่ผมปั้นมาก็คือการ buff นี้เลยครับผมเพิ่มพลังโจมตี 2 แถวเนาะแล้วก็ยังปั้นไม่สุดนะเพราะว่าทรัพยากรเนี่ยมันเพิ่งหาได้นะครับก็คือระบบการ buff เนี่ยมันเพิ่งจะเปิดในเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับก็เลยแบบว่าปั้นได้แค่นี้ส่วนอีก 2 ชิ้นเนี่ยก็ใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ไปครับผมเพราะว่าของอย่างอื่นยังไม่มีครับผมใช่อย่างอันนี้ก็เป็นสีเหลืองก็จริงนะครับแต่ว่าเป็น HP เนาะซึ่งโกเคสึมันแรงตาม damage นะครับผมประมาณนั้นอ่ะส่วนเลเวลก็อยู่ที่ 68 นะครับผม skill ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็3ดาวเหลือง 2 ดาวม่วงนะครับผมใช่2ดาวม่วงปั้นได้แค่นี้เพราะว่าการที่เราจะปั้น 3 ดาวม่วงเนี่ยมันต้องปลดล็อก 4 ดาวเหลืองนะครับผมประมาณนั้นเนาะส่วนทักษะก็ใส่เป็นแผ่นนี้เลยครับผมลองอ่านกันดูนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแต่ละอันเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ความสามารถของเจ้าตัวโกเคสึกันบ้างนะครับผมเริ่มที่ skill แรกนะครับก็คือการต่อยธรรมดานะครับหมัดตรงนะครับผมโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวสร้างพลังโจมตี 120% ของ damage ของตัวเองนะครับผมก็ตรงตัวเลยเนาะก็คือการต่อยธรรมดานะครับผมอันนี้ยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดู ulti กันดีกว่านะครับผม ulti นะครับผมจะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง 2 ครั้งนะครับผมของเป้าหมายแนวนอนเนาะจะสร้าง damage ประมาณ 800% ของพลังโจมตีนะครับผมซึ่งการสร้าง damage ครั้งแรกเนี่ยจะมีโอกาส 50% ที่จะติดกระดูกหักสีทองนะครับผมซึ่งกระดูกหักสีทองของเจ้าตัวโกเคสึเนี่ยจะพิเศษเพราะว่า damage ของกระดูกหักสีทองเนี่ยจะแรงประมาณ 600% ของ damage ของโกเคสึเลยนะครับผมซึ่งจะแรงกว่ากาโร่แรงกว่าแบบตัวละครอื่นๆเลยนะครับผมอ่ะอย่างกาโร่นะครับก็จะประมาณ ไม่รู้นะครับน่าจะ 100% หรือแบบถ้าเป็น ulti น่าจะ 130 อะไรประมาณนี้ถ้าผมพูดผิดตรงไหนก็สามารถบอกได้นะครับแต่ว่ากระดูกหักสีทองของเจ้าตัวโกเคสึเนี่ยแรงจริงๆนะครับผมประมาณนั้นเรามาดูกันที่ passive กันบ้างนะครับผม passive ครับเริ่มต้นเกมมานะครับก็จะมีโอกาส 60% นะครับที่จะหลบ damage นะครับซึ่ง buff หลบ damage เนี่ยก็จะหลบ damage โดยตรงโบนัส damage พลังสะสมแล้วก็ damage กระหน่ำนะครับก็คือเวลามันตีมาเนี่ยจะมีโอกาส 60% ที่ damage พวกนั้นเนี่ยจะกลายเป็น1นะครับผมถ้าตีแบบติด 2 ครั้งก็ 2 แต้มก็2 damage ประมาณนั้นนะครับผมก็จะตีเข้าเจ้าตัวโกเคสึยากหน่อยแล้วก็ passive อีกอย่างหนึ่งที่เอามา combo กับ ulti เลยนะครับก็คือการที่ตัวละครใดๆนะครับผมเคลื่อนไหวเนี่ยสมมติว่าผมเนี่ย ulti ไปแล้วนะครับผมแล้วตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดกระดูกหักสีทอง 3 ตัวนะครับในเป้าหมายแนวนอนเนาะแล้วถ้าฝั่งนั้นเนี่ยทำการเคลื่อนไหวนะครับไม่ว่าจะตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับผมกระดูกหักสีทองทั้ง 3 อันเนี่ยจะระเบิดหมดเลยนะครับผมซึ่งระเบิดตรงนี้นะครับผมก็จะเพิ่ม damage ของกระดูกหักสีทองขึ้นไปอีก 300% นะครับผมบวกจาก600%แล้วก็เพิ่มไปอีก 300%ประมาณนั้นนะครับก็จะแรงขึ้นไปอีกเนาะ โอเคครับทุกคนผมขอมาทำการอธิบายใหม่นะครับผมสำหรับ skill ปลุกตื่นของเจ้าตัวโกเคสึนะครับพอดีในคลิปเนี่ยผมอธิบายไม่เคลียร์แล้วก็ยังไม่ชัดเจนพอนะผมก็เลยขอทำการอัดคลิปแยกแล้วก็มาอธิบายใหม่เนาะโอเคนะครับผมเรามาเริ่มอธิบายกันเลยดีกว่านะครับซึ่ง skill ปลุกตื่นของเจ้าโกเคสึเนี่ยนะครับผมตนเองและเพื่อนร่วมทีมนะผมเหมือนกับว่าจะได้เป็นประกันชั้นหนึ่งเลยนะครับผมก็จะได้เป็น buff ชำนาญไม่ย่อท้อนั่นเองซึ่งชำนาญไม่ย่อท้อนะครับผมเมื่อได้รับ damage ถึงตายเนี่ยก็จะเข้าสู่สถานะชำนาญไม่ย่อท้อนั่นเองนะครับก็จะอารมณ์ประมาณว่าเป็นอมตะนั่นเองนะครับผมซึ่งระยะเวลาการเป็นอมตะนะครับจะขึ้นอยู่กับตัวละครใดๆนะครับผมเคลื่อนไหว 5 ครั้งถ้าเคลื่อนไหวครบ 5 ครั้งเมื่อไหร่เนี่ยครับโล่จะถูกปลดออกแล้วก็จะฟื้นฟู HP ของเราเนี่ย 100% เลยนะครับผมซึ่ง1ตัวละครนะครับสามารถใช้งานได้ 2 ครั้งนะครับผมก็คือเหมือนเป็นอมตะ 2 ครั้งนั่นเองเดี๋ยวเรามาดู pattern กันบ้างนะครับผม pattern การสร้างโล่ของเจ้าตัวโกเคสึนะครับผมก็จะเป็น pattern รูปบวกนั่นเองนะครับผมสมมติถ้าผมวางโกเคสึไว้ตรงนี้ซูเปอร์ดักชายโกเคสึโซนิกแล้วก็ทัตสึมากิก็จะได้โล่นะครับผมแต่ว่าถ้าผมวางโกเคสึไว้ตรงนี้ปูบอมโกเคสึเจนอสทัตสึมากิก็จะได้โล่นะครับประมาณนั้นดังนั้นนะครับผมปลุกตื่นขั้น1นะครับจึงต้องวางโกเคสึไว้ตรงกลางนะครับถึงจะคุ้มที่สุดแต่ว่าถ้าเป็นปลุกตื่นขั้น2เนี่ยก็จะสามารถวางตรงไหนก็ได้นะครับผมใช่โล่ก็จะทำงานทั้งทีมเลยนะครับประมาณนั้นโอเคผมก็ไปทำการดูคลิปกันต่อเลยครับผม โอเคนะผมซึ่งหลังจากที่ผมได้เจ้าตัวโกเคสึมาเนี่ยผมได้ทำการปล่อยให้ลานประลองเนี่ยผมโดนตบยับๆเลยนะครับโดยการจัดทีมเป็นอย่างนี้ครับผมเป็นทาโกยากิ3ตัวแล้วก็ พญาครุฑนะครับอีก3ตัวนะครับก็ฮาดีนะครับก็โดนตบยับๆเลยนะครับดูประวัติกันได้เลยนะครับก็คือผมปล่อยให้แบบไต่เอ้ยอันนี้น่าจะประวัติมันมีหมดอายุนะทุกคนความจริงมันยาวกว่านี้นะก็คือผมปล่อยให้แบบมาตีได้เลยนะครับผมประมาณนั้นซึ่งวันนี้เราจะมาไต่คืนกันครับว่าเราจะไปได้อันดับที่เท่าไหร่แต่ผมบอกก่อนนะว่าอันดับไม่ได้ไต่ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยโหดกันมากเลยครับถึงผมจะพลังอันดับ3ของเซิร์ฟแต่พลังไม่ใช่ทุกอย่างนะครับผมพลังไม่ใช่ทุกอย่างซึ่งผมกักไว้อยู่ในอนาคตทีมผมโหดแน่นอนครับก็ตอนนี้อาจจะไต่ได้แค่แบบอาจจะไม่ได้เท่าที่ทุกคนหวังนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะดูเพื่อความสนุกแล้วกันนะครับซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้ก็จะแน่นอนครับผมจะเอาโกเคสึเนี่ยใส่ไปเลยครับตัวเดียวให้มันแบกเลยนะครับผมแล้วเราจะดูกันว่าไปได้เท่าไหร่และถ้ามันไม่ไหวถึงตรงไหนเนี่ยผมจะเอาทีมเต็มไปสู้นะครับผมประมาณนั้นโอเคครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มสู้กันก็ฝากกดไลค์กันอีกทีครับผมโอเคครับงั้นเราเริ่มสู้กันเลยครับผมไปฮะเรามาดูกันว่าเจ้าโกเคสึเนี่ยจะสามารถโชว์ความสามารถได้มากแค่ไหนนะครับผมไปเลยครับผมดูเบลชายนะครับผมพุ่งเข้ามาแล้วยังไงต่อครับโซนิกล้วงไปครับล้วงทาโกยากิไปนะครับผมอันนี้คือประโยชน์ของเจ้าทาโกยากินะครับผมก็คือการแทงโซนิกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทุ่มไปนะครับผมบึ้มไปหนึ่ง step โอ้โหเป็นไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราเปิดแอนิเมชันกันหน่อยไหมทุกคนไปอยากพูดผมฮาโดเคนไปหนึ่ง step ครับผมแล้วก็ปูบอม slash แจ๊มานะครับผมพายุคลั่งมาแล้วครับผมปุ๊บอ่ะนี่ครับผมก็คือเป็นโล่อมตะนั่นเองครับผมที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะครับผมอ่ะนี่ก็คือเป็นโล่อมตะเลยนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูแอนิเมชันของโกเคสึอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะปิดแอนิเมชันเพื่อที่จะสู้กันยาวๆแล้วนะผมไปครับมีไหมไม่มีลูกไฟเรียบร้อยต่อยธรรมดาโอ้โหงอมเลยอย่างนี้แล้วก็ระเบิดบินจากกลของเจ้าเจนอสยังไงครับบึ๊บมาอุ้ย damage เป็น2เนี่ยครับผมโอกาส 60% ติดนะครับผมเมื่อกี้นี้แต่ว่าลูกไฟไม่มีเว้ยทุกคนเพราะว่าเราไม่มีคอไง
นะฮะน่าจะแห้งครับอันนี้
อันนี้ผมขอเดาว่าไม่น่ารอดเพราะว่าเราไม่มีคอใช่เราไม่มีคอนะผมลืมไปว่าเราอย่างน้อยเราต้องใส่คอให้มันนิดนึงเพื่อที่จะการแบบ1ต่อ6นะครับผมซึ่งโอเคนะครับเราก็ใส่คอกันไปหน่อยละกันนะครับแล้วก็เอาตัวแบบกากๆเข้าไปเนาะก็ใส่อันนี้ไปนะครับแล้วก็ใส่สายเทคนิคกากๆไป1ตัวนะครับผมตัวนี้ละกันก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับทีมขอสู้ใหม่นะขอสู้ใหม่ขอมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมรอบนี้อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยแล้วขอทำการปิดแอนิเมชันแล้วสู้กันอย่างแบบจริงจังเลยละกันนะครับผมซูเปอร์ลอยมาครับผมยังไงครับไม่เข้าครับติดโล่มาตาไป1 step แล้วก็ล้วงปู่บอมมายังไม่เข้าครับผมเพราะว่าปู่บอมมันหนาจริงๆฟูบุกิเข้ามาต่อเข้าไปแล้วครับ1ตัวเพราะว่าเป็นตัวกลางเนาะเราไม่ได้จริงจังอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ทุ่มไปครับผมยังไงฮะตัวสีทองติดไหมไม่ติดครับผมมันก็จะมีโอกาสที่ไม่ติดเหมือนกันนะครับผมก็อันนี้ก็คือไม่ติดนะครับใช่แต่ถ้าติดทีนึงก็ระเบิดแบบโคตรแรงเลยนะครับผมประมาณนั้นเนาะแล้วก็ยืนให้เขาตีไปครับผมยืนให้เขาตีไปยาวๆเลยนะเพราะว่าโกเคสึเราทุ่มทีนี้ก็คือมีเหลืองนะครับมีเหลืองว่าลอยมาครับผมไม่เข้าครับตอนนี้โกเคสึเราก็หนาเหมือนกันครับผมเพราะว่ามี 60% ในการหลบ damage ต่างๆนะครับผมใช่แล้วก็กระทืบพื้นทุ่มไป1 step ครับผมยังไงครับติดกระดูกขาสีทองไหมไม่ติดอีกแล้วครับผมโอ้โหเพราะว่าตัวละครนั้นตายแล้วหรือเปล่าเลยไม่ติดนะครับอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเข้าสู่เดือนที่3ครับผมแฟลชสโลมาอีกรอบนึงครับผม100,000ไม่เข้าครับแล้วก็อลอยมายังไงครับเรียบร้อยครับลงไป2ตัวเพราะว่าโล่อมตะนะครับหมดแล้วนะครับผมใช่ทุ่มพื้นไปอีกทีปุ๊บยังไงครับต้องเอาซูเปอร์ดาร์คชายให้ลงนะครับผมถ้าไม่ลงก็คือไม่สามารถชนะได้เพราะว่าผมเป็นคนท้าเนาะถ้าถึง10 turn แล้วผมไม่ชนะเนี่ยก็คือแพ้นะครับผมประมาณนั้นเนาะอ่ะศึกก็จะยืดเยื้อกันไปหน่อยนะเดี๋ยวผมจะทำการ skip เลยแล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะชนะนะทุกคนปึ๊บยังไงฮะ เรียบร้อยครับชนะครับผมโอเค ถือว่าสวยงามอยู่เหมือนกันนะครับโอ้โหไปครับไปกันต่อนะครับผมจะพยายามไต่ให้มากที่สุดนะครับแต่ว่าตั๋ว PVP ผมเนี่ยมีอยู่8ใบเลยนะครับก็จะสามารถไต่ได้ไปอันดับ top เลยเนาะจนกว่าจะไม่ไหวนะครับผมซึ่งโอ้โหทีมนี้ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะครับลองสู้ดูแล้วกันนะครับผมโอเคไปครับ กาโร่มาครับผมแล้วก็ทุ่มพื้นไปครับปึ๊บถ้าติดสาหัสน่าจะตายกันหมดเลยครับโอเคอันนี้ไม่ติดนะครับผมอันนี้ไม่ติดแต่ว่าก็ตายไปถึง2ตัวเลยโอเคครับผมเหมือนเดิมครับเราจะทำการ skip กันนะครับผมว่าเราจะสามารถเอาเขาลงภายใน10 turn หรือเปล่าครับผมไปครับปึ๊บเรียบร้อยยังไง โอเคยังไปกันต่อนะครับผมสำหรับอันดับของเรานะครับผมแล้วก็แวะโอ้โหชื่อแวะอย่างนี้ก็ต้องแวะดิครับขอส่องทีมนิดนึงโอ้โหแน่นๆเลยฮะแน่นๆเลยไปกันต่อครับโกคัสึ1-6จะไปได้เท่าไหร่นะครับผมเอาซูเปอร์ราชายมายืนต่อหน้าโกคัสึผมอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับไปครับผมทุ่มไปแล้วก็เหวี่ยงหินเข้าไปครับผมติดไม้กระดูกสีทองติดครับผมแล้วก็โอ้โหแต่ว่ายังติดไม่ยอดท้อนะครับก็เลยยังไม่เข้าเนาะใกล้มาแล้วครับอภิมหาโคตระโกเคสึไปครับผมทุ่มไปแล้วก็ติดกระดูกสีทองนะครับผมซูเปอร์รักชัยโอ้โหถึงกับติดไม่ย่อท้อครับผมแปลว่าแบบมันน่าจะแรงมากๆครับผมอ่ะตอนนี้ก็ผมขอข้ามเลยแล้วกันนะครับผมจะเป็นศึกยืดเยื้อเหมือนเดิมเนาะไปครับยังไงยังไหวครับผม1-6สุดจริงๆสำหรับโกเคสึของผมนะครับปั้นมานี่มีเสียแรงจริงๆครับผมโอเค โอเคผมก็หลังจากนี้นะครับจะเป็นการท้าสู้แบบยาวๆนะครับผมเพราะว่าตัวการท้าประลองผมเนี่ยมีอีกเยอะเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าโกเคสึตัวเดียวน่ะจะสามารถชนะได้อีกกี่ตานะครับผมจนกว่าจะแพ้เนาะโอเคครับไปดูกันเลยครับผม ถ้ายังไหวนี่คือเวอร์มากเลยนะ โอ้โห ไปดูกันว่าจะชนะหรือเปล่าครับผม อุ้ย ทุกคนผมไม่อยากจะเชื่อว่ะมันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย มาครับผมอภิมหาส้นเท้านะครับผมบึ้มไปหนึ่ง step ยังไงครับหน้าเรียบร้อยครับเรียบร้อยจบไปที่เรียบร้อย โอเคครับผมก็ศึกยืดเยื้อครับผมตามนั้นเลยไปข้ามครับชนะหรือเปล่ายังไงถ้าชนะอีกคืออึ้งมากเลยนะยังไงอุ้ยยังชนะอีกว่ะ โอเคนะครับมากันต่อนะครับซึ่งโอ้โหเมื่อกี้ผมกดท้าสู้ไปแล้วเกมมันหลุดเนาะทุกคนก็จะเป็น spoil เลยว่าผมสู้ไม่ได้นะครับก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่ามันเจาะไม่เข้าเพราะฉะนั้นเราจะมาใช้ทีมเต็มกันนะครับผมซึ่งทีมเต็มผมก็จะจัดประมาณนี้ครับทุกคนซึ่งเจนอสเนี่ยมันจะยังไม่ได้ออก skill นะทุกคนเดี๋ยวค่อยเอามันมาออก skill ตอนที่มันเป็น UR บวกก็หลักๆแล้วก็จะเป็น3ตัวละครนะที่ทำ damage เนาะขนาดนี้แล้วก็ยังไม่มั่นใจนะว่าจะชนะหรือเปล่าเพราะว่าทีมเขาหนาจริงๆครับทุกคนอันนี้ต้องแบบต้องคิดนิดนึงเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าจะเข้าหรือเปล่าซึ่งผมคิดว่าไม่น่าเข้าครับอันนี้นะผมเดาเอานะครับซึ่งก็ล้วงไปหนึ่ง step น่าจะโอ้โหก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็ซูเปอร์ดชัยมาครับยังไงกันต่อแล้วก็ทุ่มอีกหนึ่ง step บึ้มทีมเต็มจะได้เท่าไหร่ซึ่งตอนนี้หายไปแล้วครับ2ตัวครับแต่ว่าเขามีนี่ครับผม combo นรกเลยอันเนี้ยนะครับซึ่งเป็นแบบ combo ที่เพิ่มเลือดซูเปอร์ดักชายให้แบบผมไม่สามารถเจาะเข้าได้เว้ยอันนี้คือปัญหาเลยนะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่สามารถเอาเขาลงได้ภายใน10 turn นะครับเดี๋ยวเราจะดูสักประมาณ3 turn แล้วกันแล้วถ้ามันยังเป็นแบบ4ตัวนี้ยังรอดอยู่ผมจะทำการกดข้ามนะครับแล้วก็มาดูกันว่าจะสามารถสู้ได้หรือเปล่าถ้ายังสู้คนนี้ไม่ได้ผมจะทำการรีแล้วก็ลองไปสู้กับอีกคนนึงหรือแบบคนอื่นๆนะครับผมมันเป็นศึกยืดเยื้อเว้ยทุกคนก็ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมถ้าสู้ได้ก็ดีถ้าสู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต่างจากที่ผมคิดเท่าไหร่นะครับมันก็ยากจริงๆแหละนะครับ10 turn ก็นิดนึง
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
โอ้โหแพ้ว่ะทุกคน โอเคครับทุกคนสู้ไม่ได้ว่ะอันนี้ก็ หยุดอยู่ที่อันดับ 20 นะครับผมก็อาจจะทำให้บางคนผิดหวังแต่ก็ไม่แปลกครับผมเพราะว่า meta นี้มันยังไงมันก็ 10 turn นะครับผมแต่ถ้าเจนอส UR บวกมาผมรับประกันเลยว่าแป๊บเดียวครับผมหายแน่นอนกับกาโร่ UR บวกเนี่ย combo กัน 2 ตัวก็คือแบบแน่นอนครับผมไวแน่นอน ประมาณนี้ละกันนะสำหรับ ID ของผมเนาะคลิปต่อไปนะครับน่าจะเป็นการมาสุ่มเจ้าตัวเจนอสนะครับผมแล้วก็คลิปต่อไปอีกก็จะเป็นการรีวิวเจนอสเหมือนที่ผมรีวิวเจ้าตัวโกเคสึในคลิปนี้เลยนะครับผมซึ่งผมก็จะปล่อยให้อันดับตัวเองตกเหมือนเดิมนะครับก็เป็นคอนเทนต์เนาะเรามันสายคอนเทนต์อยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรอเกม One Punch Man นะครับก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆกันด้วยนะครับหรือไปดูคลิปล่าสุดกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม